วันนี้
ทุกคนเอาจริงแน่
วันนี้งานแน่นมากเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก
พี่เปิ้ลวอร์มเดี๋ยวพี่เปิ้ลมีแข่งรุ่นหนึ่งนะฮะ
ให้ผมไปไปนู่นไปนี่
พี่เปิ้ลบอกว่า
ฮะ
ตลอดเลย
เฮ้ยจริงๆตอนแรกคุยกันแล้วนะในทีมอ่ะบอกว่าให้ใจเย็นๆใจเย็นแล้วดูดิลงไป
ส่วนใหญ่มาวัด ไม่ว่าง
ทีมพี่เปิ้ลหายเลย
เวลาไม่มีเหลือ
หายหมด
ใช้บริการเยอะ
ทีม
แล้วก็ เออเขาจะให้เรานั่งเรือเดียว
ทีมหนึ่งกับที่สองครับท่านผู้ชมนั่นเขาทีมเดียวกันนะแต่เขาขับกันเอาจริงมากเลยครับ
เพราะว่าแข่งไปมันยังยังไม่จบ
ไม่มีใครยอมใครจริงครับพอลงไปในสนามแข่งก็
ถ้าพวกเราที่มันว่างเนี่ย
ฮะ
ถือว่าเป็นสปิริตของนักกีฬามืออาชีพนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เดี๋ยวเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวเรามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะน่าจะเป็น
เมื่อวาน นี่คนเดียวอ่ะ
กฤษดาตั้งเวชกุล
ครับ
เป็นที่หนึ่งนะฮะที่สองนี่น่าจะเป็น
นี่นี่วันนี้มันวันแข่งแล้วไงก็เลยต้องต้องเย็นหน่อย
นักกร นักกรนะผมว่า
โอ้มันจะนี่ผมว่าเนี่ยเรา
แล้วก็
ถ่ายรูปกับเรือตรงนี้ดีกว่า เพราะว่าเพราะมัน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 ลำบากอ่ะ
ไม่น่าใช่เพราะว่าเป็น อีพีเอส เหมือนกันนะฮะ
เออ
รุ่นถัดไปนำเรือเข้าจุดสตาร์ทนะฮะ
แต่ ไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ครับ
เดี๋ยวดูหมายเลขเรือดีกว่า
แดดร้อนมากเลย
รุ่นถัดไปครับนำเรือเข้าจุดสตาร์ทนะครับรุ่นถัดไปนะฮะนำเรือมาเตรียมพร้อมนะฮะ Amateur Runabout แปดร้อย Limited ครับ
ยังยังเนี่ยกำลังรอพิธีเปิดเนี่ยอีกประมาณไม่เกินสิบนาที
การแข่งรุ่น Amateur Runabout แปดร้อย Limited ครับนำเรือมาจุดสตาร์ทนะครับ
นี่คือช่วงการแข่งที่เราเรียกว่าชิวๆก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ยังยังอีกประมาณสิบนาที
พานุวัฒน์หุ่นตะโชคครับโอ้แล้วพานุวัฒน์คงจะไม่ยอมนะครับเพราะไม่ใช่ อี พี เอส เหมือนกันด้วยครับอย่างที่ผมเรียนนะ พานุวัฒน์พยายามจะแซงครับ กฤษดาจะยอมให้แซงง่ายๆหรือเปล่าตรงกลาง